ต้องไปแล้ว
ต้องลงคลิป
เราต้องลงคลิปนะ
2 ทุ่มแล้วต้องลงคลิป แบบนี้ลงเลทหน่อยแล้วกันเนาะทุกคน นี่ไหม
สักหน่อย
เชื่อว่าทุกคนอยากดูไลฟ์ต่อ
ไม่แย่งกัน
แต่ว่าเขาไม่ได้เล่นอะไรแล้วอะดิ เขาก็จะแบบเป็นอะไรอย่างเงี้ย
งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่ น้องพี โอเคไหมคะลูก
พี่เป็นไรลูก
เป็นอะไรจุกเหรอเป็นอะไร เหนื่อย ฮะเป็นไรครับ
เหนื่อยเหรอ
เป็นอะไรขึ้น
พี่แบบกินน้ำพริกเลอเลิศใช่ไหมเผ็ดใช่ไหม ใช่ไหม
ไปกินน้ำสิลูกน้ำเย็นหนูอยู่นี่ไง
เผ็ดเหรอ
มันเผ็ดใช่ไหมหนูไปแอบกินเหรอ
หนูกินจริงเหรอ
อ่ะ ทำไมดูนิ่งไป แต่ลิ้นแดงเชียว
จริงเหรอ
ไปแอบกินมาเหรอจริง
จริงเหรอใช่เหรอ เปิดได้เป็นไร
ส่งกำลังใจได้ค่ะน้องๆเดินทางวันที่ 11ไปบราซิลอ๋อส่งกำลังใจให้นะครับ
ทำไมครับ ว้ายบราซิลด้วย
เขาไปแข่งแบบทัวร์นาเมนต์นี้คืออะไรชิงแชมป์โลกปะ World Cup อะไรหรือ World Tour อะไรอย่างงี้ปะพ่อก็ไม่รู้พ่อพูดผิดแน่เลย
เออไดโนเสาร์ใช่ไหม
คุกกี้อร่อยมากเลย lemon curd ยังกินไม่หมดเลยค่ะสั่งเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจริงเหรอ มันจะเสียนะ ต้องเก็บไว้ในตู้เย็น
ไอตัวงูกัดอ่ะอร่อยนะ
หนูกัดอร่อยมากอยากให้ลองสั่งกันนะครับคุกกี้
งูกัด
เป็นไรลูกอุ้ย
พี่ปุ๊
แสบลิ้นเหรอกินน้ำป่ะ
อัญญาบอกว่าจะเอาไดโนเสาร์ยังไงล่ะไม่มีนะบาร์บงบาร์บี้อะไรไม่มี
เดี๋ยวได้กินก็จะให้
เอาอะไร
เออ น่ารักว่ะ
ชอบเลยน้อง เขาเป็นคนไม่ดี
คุณอังคณาส่งมา100นุ่งบอกดีใจมากคันลายคิดถึงสี่แฝด
เอาอะไรคะ
ชอบอะไรแบบนี้เนาะ ตุ๊กตาไม่ชอบนะเราอ่ะฮะ
ของแต่ละอย่าง
แล้วหนูชอบอะไรเนี่ย พอแล้วลูกเอาไปเก็บ เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลย อัญญาไปเก็บเลยเอาไดโนเสาร์ไปเก็บเลยไปเร็ว เอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยค่ะใช่เอาไปเก็บค่ะ
พี่ทียังไม่ได้มานะพี่ทีไปโชว์ตัวหน่อยสิลูก ไม่เคยเห็นพี่บุ๊ค
เฮ้ยตกใจหมด
จริงๆนะโบชอบ
กอดค่ะมาเช็ดปากกับขาพ่อเหรอ
แต่ตอนหลังๆไม่ชอบแหละ
แล้วเธอจะกินข้าวต่อไหม
กินดีอ่ะเดี๋ยวถึงนะ